สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดนามะตูม นะครับ ก็อยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีสำหรับวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับและผู้ชม มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนามะตูมนะครับก็มีองค์พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับเราก็ติดตามชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับและผู้ชมก็ มีโอกาสแล้วก็มาที่วัดนามะตูมกันนะครับแล้วก็มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ องค์พระเจดีย์กันนะครับแล้วก็ไป น้อมสักการะบูชา พระสารีริกธาตุ ที่อยู่บริเวณด้านในนะครับแล้วก็เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ไปรอบๆก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปที่ อุโบสถนะครับหรือว่าโบสถ์ ไปน้อมสักการะบูชา อาองค์พระประธานที่เป็นลักษณะ เนื้อหยกงดงามมากเลยนะครับเราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมที่มีโอกาสก็เที่ยววัดทำบุญกันนะครับเพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัด บำรุงดูแล รักษาพระศาสนาหรือว่าบำรุงวัดรักษาพระศาสนาสืบไปนะครับ แล้วก็ บริเวณสถานที่ในวัดนี้ก็สะดวกสบายนะครับ ลานจอดรถก็กว้างขวางสถานที่จอดรถยนต์ก็สะดวกนะครับ เวลาจะไปจะมาก็สะดวกทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยพื้นที่นะครับเราก็ขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆและผู้ชมที่มีโอกาสก็มาเที่ยวกันตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณหน้าอุโบสถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อุโบสถหลังนี้สวยงามมากเลยครับเป็นอุโบสถหลังใหญ่แล้วก็สวยงามจริงๆนะครับ ก็ติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับถูกใจแล้วฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นัทด้วยวันนี้ อาจารย์นัทหมอดูโหราศาสตร์ก็มีโอกาสนะครับมาที่วัดนามะตูม ก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันครับตอนนี้เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์ที่ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถแห่งนี้งดงามมากเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับ เราก็หวังว่าวันหนึ่งท่านอาจจะต้องมีโอกาสที่จะเดินทางมาเที่ยว ตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางขึ้นบันไดนะครับ ก็เป็นลักษณะพญานาคนะครับ งดงามมากๆ แล้วก็อุโบสถหลังนี้นะครับ อุโบสถหลังนี้ก็สวยงามมากจริงๆนะครับ ก็มีองค์พญานาคอยู่ที่บริเวณราวบันไดทางขึ้น ด้านซ้ายด้านขวานะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสก็ มาเที่ยวกันดูสักครั้งมาทำบุญกันนะครับ เราก็จะพา ท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็น ที่ประดิษฐานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางไสยญาตินะครับ ก็ประทับบนเรือ แต่ยังไม่แล้วเสร็จสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมท่านใดที่ มีโอกาสก็มานะครับ ตรงนี้ก็เป็นราวบันไดนะครับ เป็นราวบันได ก็ ขึ้นไปที่องค์พระมหาเจดีย์ข้างบนโน้นนะครับ นี่ก็เป็นศาลาขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณด้านล่างอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆสำหรับท่านใดที่มีโอกาสก็มากันนะครับ เราก็จะพาท่านเยี่ยมชมกับบริเวณสถานที่ ของวัดไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นลักษณะ ภาพประวัติเชิงคล้ายๆ กับรามเกียรติ์นะครับ คิดว่าไม่ผิดนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมา นี่ก็เป็นวิหารพระนะครับ ที่อยู่บริเวณรอบๆ เรียกว่า อาคดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระมหาเจดีย์งดงามอย่างมากเลยนะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมานะครับ นำผ้าไตรไปถวาย ตรงนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นการร่วมบุญ เป็นการบำรุงพระศาสนาของเรานี้นะครับ ตอนนี้ก็มีพี่น้องสาธุชนที่กำลังทยอยเดินทางมากันเรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสอย่าลืมนะครับ มาเที่ยวจังหวัดชล ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดชลแล้วก็ เลยกันมาที่นี่นะครับ วัดนามาตูม ก็อดีตพระเกจิอาจารย์ดังหลวงพ่อโดนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทโหราศาสตร์ก็มีโอกาส พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเที่ยวเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ ก็อยากจะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วก็มากันนะครับกับสถานที่แห่งนี้ เพราะว่าวัดนามาตูมนี้เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนานี้อย่างมากเลยนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชม ถ้ามีโอกาสก็ มาเที่ยวชมกันนะครับ แล้วก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกันกับสถานที่ที่นี่นะครับ เราก็อยากจะให้ท่านมา ดูชม บริเวณสถานที่ของวัดมาไหว้พระมาทำบุญนะครับ แล้วก็บริเวณสถานที่ตรงนี้กำลังมีการก่อสร้างอีกยังไม่แล้วเสร็จนะครับสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการร่วมทำบุญเพื่อเป็นการสร้างวัดก็มาทำบุญกันได้ทุกวันนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณรอบๆนะครับ ก็ มีพี่น้องประชาชนทำบุญหยอดเหรียญนะครับ ไม่ขาดสาย สำหรับวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับ เราก็มา นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมายังไม่เคยรู้จักท่านก็จะได้รู้จักกันนะครับ วัดนามะตูมอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับท่านใดที่มีโอกาสเดินทางมาแล้วก็ มาเชิญนะครับก็ยินดีที่มาร่วมกัน สร้างบุญทำกุศลเพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไปเวลาที่ยังมีเหลืออยู่ขยันทำบุญกันหน่อยนะครับทำบุญกันเยอะๆทำแล้วเราได้นะครับทำแล้วบุญกุศลนี้ไม่ไปไหน ก็อยู่กับตัวของพวกเรานี่แหละนะครับมิฉะนั้น ผมอาจารย์นัทก็ขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสก็ไปทำบุญกันนะครับตามสถานที่ต่างๆจะเป็นวัดหนึ่งวัดใดก็ขอให้ไปทำกันนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมมาเรื่อยๆนะครับบริเวณสถานที่ของวัดนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่อีกมุมหนึ่งของอาองค์พระมหาเจดีย์นะครับ นี่เราอยู่ไกลๆนะครับนี่ขนาดเราอยู่ไกลๆพระมหาเจดีย์ยังงดงามเลยนะครับนี่ก็คือ สถานที่บริเวณของวัดนะครับ เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าวัดนามะตูมนี้ ถ้าเราดูจากถนนภายนอกนะครับก็เป็นวัดไม่ค่อยใหญ่แต่ถ้าเราเข้ามาแล้วนี่วัดใหญ่มากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นพระศิวลีนะครับแล้วก็ส่วนบริเวณตรงนี้ก็เป็นวิหารของหลวงพ่อโด อดีตเกจิพระอาจารย์ดังของวัดนามะตูมแห่งนี้นะครับ นี่ก็คือวิหารนะครับแต่เราไม่ได้เข้าไปนะครับเราแค่อยู่บริเวณภายนอก เดี๋ยวเราจะไปด้านอื่นต่อไป ครับตอนนี้เราก็พามาอยู่ที่มุมหนึ่งของอุโบสถนะครับงดงามอย่างมากเลยครับอุโบสถหลังนี้สวยมากนะครับ หลังใหญ่และก็สูงมากด้วย แล้วก็ ขอเป็นสะพานบุญให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็อย่าลืมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันสักครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลกันการสร้างบุญสร้างกุศลนี้จะมีใครบังคับก็หาไม่ก็ขึ้นอยู่กับ แรงใจและศรัทธาของเรานะครับที่เราจะเดินทางเข้าวัด ร่วมบุญทำกุศลกันนะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาไม่ขาดสายนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเยอะพอสมควรนะครับก็ จอดรถเรียงรายกันไป สำหรับวันนี้อากาศร้อนจัดแต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ช่วยพระศาสนาช่วยวัดนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับก็มีพี่น้องประชาชนกำลังเริ่มทยอยเดินกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็มากันทั่วสารทิศ จากที่ไหนจากที่ไหนก็มากันมากมายครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับอุโบสถนี้เป็นอุโบสถที่มีความงดงามอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ บริเวณรอบๆสี่ทิศ ก็เป็นลักษณะ วิหารหลังน้อยๆนะครับสวยงามมาก และก็บริเวณด้านหน้าก็มีพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับประดิษฐานอยู่บริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่น้อยเลยนะครับแต่ละวัน ก็ดูจากร่องรอยการจุดธูปจุดเทียนแล้ว ก็มีพี่น้องประชาชนมาศรัทธากันเยอะนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆผมอาจารย์นัทก็จะบรรยายให้ท่านฟังกันไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน ก็เหลือเวลาไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็จะลาพาจากกันไปก็ขอขอบคุณนะครับ แฟนๆรายการที่ถูกถูกใจแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้เราจะอำลาพาจากกันตัวนี้คลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยไม่มีวันจนไม่มีวันเจ็บสวัสดีครับ